โรงเรียนบ้านหลังโสด ตั้งอยู่ตำบลคลองยาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ บริหารจัดการศึกษาโดย นายปรีชา หวันหยี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลังโสด มีครูจำนวน เก้า คน นักเรียนระดับประถมวัย เจ็ด คน ระดับประถมศึกษา ห้าสิบเก้า คน รวมนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบหก คน ผู้รับการนิเทศ ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ครูผู้สอน เก้า คน การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีโครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาทุกระดับ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตร จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาบูรณาการเนื้อหาและองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับท้องถิ่น ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนและสภาพชุมชน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมพัฒนาการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทั้ง แปด กลุ่มสาระ เพิ่มผลการทดสอบระดับชาติ มีกิจกรรมแข่งขันวิชาการที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนมีเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ มีการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมพัฒนาสื่อที่สนับสนุนให้ครูจัดหาออกแบบสื่อ และจัดทำทะเบียนสื่อแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมอบรมเกี่ยวกับการพัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อประกอบการจัดการเรียนการสอนให้ทันสมัย และเหมาะสมกับผู้เรียน การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนกำหนดผู้รับผิดชอบการนิเทศภายในโรงเรียนตามแผนการนิเทศ เลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม วางแผนการนิเทศภายในที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของโรงเรียน มีระบบการนิเทศการศึกษาที่เป็นระบบ ต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ สามารถร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีโครงการประกันคุณภาพภายใน มีมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา วางแผน กำหนดกรอบแนวทาง เปรียบเทียบกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ ตามเกณฑ์ระดับคุณภาพ โดยนำผลการประเมิน สรุป และเขียนรายงานผลในรูปแบบ เอส เอ อาร์ การแก้ปัญหาการอ่าน การเขียน และการคิดเลข โรงเรียนมีกิจกรรมบันทึกรักการอ่าน อ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ศึกษาค้นคว้า หาความรู้ด้วยตนเอง โดยมีการคัดกรองข้อมูลด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีเทคนิควิธีการในการแก้ปัญหาและพัฒนาเหมาะสมกับนักเรียน และจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม เพื่อแก้ปัญหาด้านการอ่าน การเขียน และการคิดเลขของนักเรียน การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรม มีการจัดการเรียนการสอนในวิชาประวัติศาสตร์ในทุกระดับชั้น และจัดวิชาหน้าที่พลเมืองเป็นรายวิชาเพิ่มเติมในทุกระดับชั้น มีการส่งเสริมให้นักเรียนละหมาดในเวลาตอนเที่ยง และละหมาดวันศุกร์สำหรับนักเรียนผู้ชายทุกระดับชั้น จัดโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และทักษะชีวิต กิจกรรมอบรมคุณธรรมวันศุกร์ในทุกสัปดาห์ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยมีกระบวนการ วิธีการ และเครื่องมือที่มีคุณภาพ และมีมาตรฐาน ช่วยเหลือส่งเสริมผู้เรียนในทุกด้าน ผ่านระบบการเยี่ยมบ้าน เพื่อให้ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรอง วัดแววนักเรียน การส่งเสริมพัฒนานักเรียนตามความสามารถของผู้เรียน และนำผู้เรียนเข้าสู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไป การพัฒนาครูผู้สอนในสถานศึกษา โรงเรียนมีโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมตามความถนัด และวิชาที่รับผิดชอบสอน ครูมีความรู้ความสามารถพัฒนาการจัดการเรียนการสอนได้มีประสิทธิภาพ มีเทคนิคในการแก้ปัญหา และนำมาใช้พัฒนานักเรียน การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบาย รัชกาลที่สิบ โรงเรียนได้มุ่งเน้นการปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะตามแนวทางพระบรมราโชบาย รัชกาลที่สิบ ทั้งสี่ด้าน ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปลูกฝังความคิดต่อต้านการทุจริต มีความตระหนักยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มีจิตพอเพียง มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง การจัดการเรียนรู้ประชาธิปไตย และวินัยในโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างพลเมืองเด็กและเยาวชนวิถีใหม่ นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนตามวิถีประชาธิปไตย ผ่านสภานักเรียน และได้เข้าใจบทบาทการปกครองแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นักเรียนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง มีความซื่อสัตย์สุจริต รู้หน้าที่ของตนเอง และเคารพสิทธิของผู้อื่น จากการจัดการศึกษาที่ผ่านมา ส่งผลต่อผู้เรียนในการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านหลังโสด โดยยึดปณิธานของในหลวงในรัชกาลที่ เก้า ตอนหนึ่งที่ว่า การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้าง ความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคลสังคม บ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติและพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด